มาแล้วครับนี่นะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยคลังคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ท่านครับ
สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมนโยบายเศรษฐกิจของพรรคชาติไทยพัฒนา
อืม
วันนี้เห็นเป็นข่าวเป็นคราวโอ้โหไปต้อง 2-3 ตลาดใช่ไหมฮะตลาดยิ่งเจริญตลาดอตก.และนี่ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
นี่อะไรฮะ
แหมกลัวจะไม่ถามเลยฮะ อะไรฮะท่านประดิษฐ์
ก็เป็น หลักแนวคิด นะฮะและวิสัยทัศน์ของ พรรคชาติไทยพัฒนา
อืม
นะครับที่ พวกเราทุกคนจะทำก็คือ เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มรายได้ ให้กับคนไทยทั้งประเทศ
อืม
นะฮะ
นโยบายกุญแจ2ดอก
ครับ
และ
นี่คือความปรารถนาของเรา โดยส่งความปรารถนา มาที่กุญแจสองดอก
อืม
อืม
นะฮะ
แล้วก็
ให้ทุกคนเนี่ยรวยพอที่จะมีบ้านและมีรถ
อืม
เป็นของตนเอง นะฮะ
อืม
ดอกหนึ่ง ก็
ขายเข้าบ้าน
ไว้ในกระเป๋าไขเข้าบ้าน อีกดอกหนึ่งก็ไขรถยนต์ของตัวเอง
อืม
นะฮะ
เป็นสัญลักษณ์เฉยๆว่าทำให้อย่างน้อยต้องมีสองอย่างนี้หรือว่ามีมาตรการที่จะขายจริงๆ
หรือว่าทำให้คนนั้นสามารถจะไปหากุญแจได้
แหมคุณเหมือนเล่นซ่อนหาเลยเนี่ย ผมขอเรียนให้ทราบนะครับว่า
เชิญนะ
หลักและแนวคิด ของนโยบายเศรษฐกิจ ของพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยนะคือการเพิ่มรายได้ให้กับประชาชน
ครับ
นะฮะ และต้องเพิ่มอย่างรวดเร็วและยั่งยืน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำเนี่ย เราก็มีจุดมุ่งหมายอย่างเดียวเลยคือเพิ่มรายได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน
อืม
อืม
ยังไงท่าน
นะ คือเพิ่มรายได้ยังไง นะฮะก็คือว่าจะต้องเร่ง ขยายเศรษฐกิจให้เติบโตโดยเร็วที่สุด เราก็มองว่า เราจะมุ่งไปที่จะขยาย GDP ให้เป็น2เท่า ภายใน5ปี
อืม
เมื่อ GDP ขยายเป็น2เท่าภายใน5ปีเนี่ยนะฮะรายได้ของคนไทยก็เฉลี่ยเพิ่มขึ้นตาม เป็น2เท่าตาม GDP นั้น
อืม
นี่คือหลักเศรษฐศาสตร์นะฮะ เราเคยเห็นประเทศอื่นทำมาแล้ว นะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้
อืม
ผมยกตัวอย่างประเทศสิงคโปร์
ครับ
นะฮะเมื่อ 20 ปีก่อนประเทศสิงคโปร์มีรายได้เฉลี่ย 30,000 บาทต่อเดือน
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับขึ้นเป็น 40,000 50,000 60,000 บาท
บาท
อืม
ต่อเดือนและเมื่อ
ต่อเดือน
5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สิงคโปร์ เพิ่มขึ้นจาก 70,000 เป็น
อืม
140,000 ในช่วงเวลา
140,000
ต่อเดือน
5 ปี
เฉลี่ยเลยฮะเฉลี่ยต่อคนต่อเดือน
ครับวันนี้อยู่ที่ 140,000 บาท
แล้วคนไทยตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
คนไทยเนี่ยประมาณ
มีตัวเลขไหม
10,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือน
โอ้โห ห่างกันเยอะ
นะครับ
ภายในปีก็จะให้เพิ่มเป็น2 เท่า
เมื่อสิงคโปร์ทำได้เนี่ย ผมก็เชื่อมั่นว่า เราต้องทำได้
อืม
ทำไมเราจะทำไม่ได้ นั่นคือเป้าหมายของเราที่เราตั้งเอาไว้นะครับว่า
จะทำยังไงฮะ
จะเพิ่มรายได้ให้คนไทย อีก2 เท่าภายใน5 ปี
อืม
เราก็มองว่าการเพิ่มรายได้ให้เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโต และก็คิดว่าถ้าเราอยากให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็ต้องกระตุ้น2ธุรกิจภาคธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
คือ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะฮะและก็ธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์
มาเข้าเรื่องแล้วฮะ
นะฮะนี่คือประเด็นของเราเริ่มแรกเราก็จะกระตุ้นภาคธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เออ ครับ
นะฮะตามด้วยธุรกิจรถยนต์อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว ในเวลาเดียวกันเราก็ต้อง สนับสนุนภาคเกษตรด้วยให้มันครบวงจร
อืม อืมอืม
นะฮะฉะนั้น ผมมีตัวเลขว่าฟังแล้วก็น่า ตกใจเหมือนกันว่า อุตสาหกรรมรถยนต์และอุตสาหกรรม ก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์เนี่ย รวมแล้วเนี่ย นะรวมทั้งธุรกิจต่อเนื่องทั้งหมดเนี่ยคิดเป็นเกือบ 50% ของ GDP
อืมโอ้เหรอฮะ โอ้สองสอง
และจ้างงานให้คนไทยประมาณ5 ล้านคน
โอ้
ท่าน
นะนี่คือตัวเลขที่ผมได้มานะ
รัฐมนตรีฮะปัจจุบันเนี่ยอสังหาหลายคนก็มองว่ามันก็มีค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ
ทั้งบ้านจัดสรรทั้งคอนโดมิเนียมก็เกือบจะเกินความต้องการด้วยซ้ำไปกระตุ้นเนี่ยมันจะทำให้ล้นไหม
ไม่ครับ เราจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ เรื่องล้นเนี่ยไม่ล้นเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่าเรามีหลักเกณฑ์อะไรที่จะป้องกันไม่ให้มันเป็นฟองสบู่
เฟ้อเฟ้อฟองสบู่
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยกุญแจที่จะไขไปสู่การเพิ่มรายได้เนี่ยนะฮะ ก็คือกุญแจสองดอกที่ผมได้เรียนชี้แจงไปแล้วนะฮะสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ให้ฟื้นกลับมาให้ได้ นะฮะวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อธุรกิจนี้ฟื้นตัวเนี่ย มีธุรกิจต่อเนื่องอีกมากมาย นะไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น นะฮะวัสดุก่อสร้างอิฐหินปูนทราย
อันนั้นเข้าใจเข้าใจฮะ
นะฮะ เฟอร์นิเจอร์ทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้า ก็
อืม
สูงขึ้นตามลำดับเศรษฐกิจก็เจริญเติบโตนะนอกเหนือจากนั้นแล้ว
อืม
สิ่งที่รัฐบาลจะได้ก็คือ ภาษี มูลค่าเพิ่ม
อืม
ภาษีกำไรของบริษัท ที่ อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
แต่ถามท่านตรงนี้ก่อนว่าที่กุญแจดอกที่จะไขเข้าบ้านเนี่ยคือท่านจะช่วยให้คนมีบ้านหรือว่าท่านจะช่วยวงการอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์
นี่นะครับคือสิ่งที่ดี ทั้งสองอย่าง
ช่วยทั้งสองอย่าง
ช่วยทั้งสองอย่างคนที่ไม่เคยมีบ้าน และฝันว่าอยากจะมีบ้านเราต้องการจะเพิ่มรายได้
ก็จะช่วย
ให้เขา
ให้มีบ้านได้
ได้มีบ้านในขณะเดียวกันเราก็ต้องกระตุ้น
แวดวง
อุตสาหกรรมรถยนต์
อืม
นะฮะเมื่อ
ไม่แต่ว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณกำภูถามแล้วว่ามันเยอะอยู่แล้วจะไปกระตุ้น
เดี๋ยว ผมจะมีฮะว่ามันมีหลักการยังไงฉะนั้น
เอาเลยอ่ะ
เพื่อให้มันเป็นวัฏจักรและหมุนไปได้เนี่ยนะฮะ
อืม
นโยบายกุญแจสองดอกเนี่ยเราก็จะกระตุ้นประชาชนเพื่อให้รีบตัดสินใจซื้อบ้าน ตัดสินใจวางดาว นะฮะและตัดสินใจโอนบ้าน
อืม
ให้เร็วที่สุด
อืม
ด้วยการให้สินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยเพียง 1% นะฮะวงเงินผ่อนชำระคงที่เป็นระยะเวลา10 ปี
10 ปี
อืม
1% ใน 10 ปีเลยเหรอ
10 ปี 1%
ดีกว่าโครงการบ้านหลังแรกที่เพิ่งทำไปของรัฐบาลชุดนี้
ก็ผมคิดว่าดีกว่า
ดีกว่า
นะเพราะว่า เรา ระยะยาวกว่าและเดี๋ยวผมจะอธิบาย นะฮะว่า
นี่สำหรับคนมีบ้านหลังแรกป่ะฮะ
ทุกคนทำซื้อได้
เอาเลยฮะ
หลังที่สองที่สามก็ได้
เพราะเราต้องการจะ
เปิดโอกาสให้กู้ดอกเบี้ย 1% 10 ปี
เพ ราะเรา 10 ปีเพราะเราต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
โอ้
นะฮะประเด็นของผมคือ1ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยและต้องการให้คนมีบ้านหลังแรกด้วย
จะเกิดการเก็งกำไรกันยกใหญ่ไหมฮะ
ไม่ละฮะ
ไม่นะฮะ
ไม่ละครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ย กู้ซื้อบ้านได้ เหมือนกันทั้งหมดคือเหมือนกับการกู้ซื้อบ้านปกติธรรมดา นะ นี่เป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ฮะ
นะ เรื่องใหญ่เพราะว่า ดอกเบี้ยที่ต่ำขนาดนี้เนี่ยจะช่วยให้เขาประหยัดเงินในกระเป๋าของเขา นะ
แต่ว่ากู้ได้เท่าไหร่ จะต้องไปดูรายละเอียดกัน
3 ล้านถึง5 แสน
3
ขั้นต่ำ5 แสนถึง3 ล้านเต็มที่นะครับ
อ๋อ 500,000 ถึง 3 ล้าน
คือเขาจะประหยัดเงินในกระเป๋าเขาได้มาก
อืม
นะฮะเพราะว่าเมื่อผ่อนชำระครบ20 ปีเนี่ย นะจะทำให้เขา ลด การซื้อราคาของเขาไปได้เกือบครึ่งหนึ่ง นะปกติเราก็ไปซื้อบ้านเนี่ยนะฮะหลังใหม่ก็จะเงิน
อืม
ดอกเบี้ยก็เกือบจะเท่ากับราคาบ้านแล้ว
ใช่ครับใช่ฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย ผมคิดว่า ประชาชนคนไทยหลายคนอยากจะมีบ้าน
อืม
นะแต่ก็ยังหาโอกาสนี้ไม่ได้นะฮะผมขอยกตัวอย่างนะครับว่า คนที่มีรายได้ประมาณ 6,000 บาทเนี่ย ต่อเดือนจะสามารถขอเงินกู้บ้านขอกู้บ้านได้ ในราคาหลังละ 500,000 บาทและผ่อนแค่ 2,000 บาท
อืม
เดือนละ 6,000 เนี่ยนะ
ฮะ 2,000 บาทของเขาเนี่ยจะไปผ่อนบ้านราคา 500,000 ได้
อืม
นะในระยะเวลา 10 ปีและเขายังได้เป็นเจ้าของบ้านด้วย
อืม
ถ้าเขาเช่าเขาก็เสียค่าเช่า
อืม
ไปตลอดชีวิต
อืม อืม
และติดกับดักค่าเช่า
อืม
นะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่นโยบายกุญแจสองดอกจะช่วย ให้ความฝันของเขาเป็นความจริง นะฮะคือมีกุญแจไขเข้าไปในบ้านของเขา
อืม
และเป็นเจ้าของทรัพย์สิน ของเขาไป ชั่วลูกชั่วหลาน
ปัญหาคือบ้านราคา 500,000เนี่ยหายากเหมือนกันนะฮะท่านรัฐมนตรี
นะฮะ
มีไหมฮะ
คอนโด
ต่างจังหวัดมีนะครับ
อ๋อพูดถึงต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมฮะ
ทั้งต่างจังหวัดด้วยผมพูดถึงคนไทย
ทั่วประเทศทั่วประเทศเลย
ผมพูดถึงคนไทยนะฮะและเรื่องที่ดีไม่ใช่มีแค่นี้ โครงการนี้นอกจากจะช่วยให้คนสามารถซื้อบ้านได้แล้ว ยังจะช่วยแก้ปัญหาค่าครองชีพของเขาด้วย
ยังไงฮะ
นะฮะยังไงนี่แหละครับวันนี้คนก็บอกว่าค่าครองชีพสูงของแพง
อืมครับ
นะฮะ ผมคิดว่าในแต่ละเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายของคน ปกติเขาจะไปเสียค่าเช่าเกือบจะครึ่งหนึ่งละ
อืมอืม
คนมีรายได้น้อย นะฮะฉะนั้นเนี่ยค่าเช่าห้องก็จะขึ้นทุกปี
อืม
อืมครับ
จะขึ้นทุกปีฉะนั้นถ้าเรามีโครงการนี้เราก็จะส่งผลให้เขาเอาค่าเช่าห้องเนี่ย มาเป็นการซื้อบ้าน
ค่าผ่อน
อืมอืม
และบ้านก็จะตกเป็นของเขาไปตลอดอย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะฮะ
อืม
ถ้าเขากู้ซื้อบ้านในราคา 500,000 อัตราดอกเบี้ย 1% คงที่ 10 ปีเนี่ย
เดือนละ2,000
การผ่อนชำระ 2,000 นะฮะ
อืม
และเราคิดว่าที่นำเงินมาใช้ผ่อนบ้านคืนเช่าคือค่าเช่าห้องเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เขาหยุดการขึ้นค่าเช่าบ้านอย่างที่ผมบอกไป
อืม
นะคงที่ 10 ปีเลย นะไปคงที่ฉะนั้น ผมเลยคิดว่าประโยชน์ของมันเนี่ย คือจะผสมผสานกันลงตัวพอดี ดีที่หนึ่งคือดีให้กับพี่น้องประชาชน นะเพื่อที่จะช่วยเหลือค่าครองชีพ ดีที่สองก็คือดีให้กับเศรษฐกิจ
อืม
และ ของเศรษฐกิจทั้งระบบ
อืม
หายากนะครับที่จะดี
อืมทั้งคู่
ทั้งสองทั้งคู่นี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ลำบากมาก นโยบายนี้นะฮะ
เดี๋ยวเบรกท่านประดิษฐ์นิดหนึ่งเดี๋ยวขอโฆษณาก่อน
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาเล่าต่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาเล่าต่อนะฮะตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งฮะเดี๋ยวกลับมาอีกสักดอกหนึ่ง
ได้ครับ ครับ
นะฮะพักสักครู่ครับ